สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนและลัคนามีนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยเนาะชาวราศีมีนและลัคนามีนก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 21 มีนาคมนะคะ ช่วงวันที่ที่บอกเป็นการแบ่งแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากของไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ดูได้เช่นเดียวกัน เปิดไพ่มาแล้วทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเรื่องเราจับได้เป็นการอ่านทั่วไปนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Chariot บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ทำงาน เกี่ยวกับงานช่างเป็นนักบินนักแข่งรถวิศวกรหรือคนที่ชอบความเร็วก็ได้นะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้มีไพ่ The Chariot เข้ามาพร้อมกับไพ่ห้าไม้เท้าในช่วงนี้มีการทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าบางท่านในช่วงนี้หรือก่อนนั้นเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตหรืออาจจะเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทสงครามต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีอีโก้หรือสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวเราเองก็ได้ซึ่งหมอนมองว่าน่าจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวคุณเองนะคะชาวราศีมีนและลัคนามีนบางท่านอาจจะมีการคิดวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจยังไม่ค่อยมั่นใจก็ได้เนาะบางความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงค่อนข้างยากลำบากนะคะอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาจนทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะยอมแพ้ถอดใจหรือว่าถอยออกไปก่อนในช่วงเวลานี้ก็ได้ บางทีอาจจะเกิดจากการที่เราเองอ่านอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ออกเนาะเดี๋ยวเขาก็หันมาเดี๋ยวเขาก็หันไปเดี๋ยวเขาก็สนใจเดี๋ยวเขาก็ไม่สนใจอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าพลังงานภาพรวมมีไพ่เด็กถือถ้วยกับไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยบางท่านอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือไม่ใครสักคนนึงอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยเป็นไพ่ของชาวธาตุน้ำเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งของคนเขาอาจจะเหมือนคนที่บางทีก็ดูให้ความสนใจคุณเหมือนคนที่ทำทีเล่นทีจริงนะคะยังไม่ได้จริงจังหรือซีเรียสอะไรมากมายแต่ว่าในขณะเดียวกันบางทีก็เหมือนคนที่หันหลังให้กับเราแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นไปพูดไปคุยไปหลอยคนอื่นจนทำให้เราเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับเรากันแน่ ทีนี้พลังงานภาพรวมที่เหลือมีไพ่5ดาบกับไพ่10ดาบมีไพ่10ดาบเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณนะในช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นเอ่ย บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เราอาการย่ำแย่ล่อแร่เต็มทีนะคะ มีไพ่10ดาบเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะอาการของเราก็อาจจะย่ำแย่ล่อแร่เต็มทีแล้วเหมือนกันเนาะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่อนข้างอิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้นะคะอาจจะเป็นตัวของเราที่รู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้แต่นอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้นเปิดซ้อนเข้ามาเป็นไพ่ The Empress หวานมองว่าชาวราศีมีนลัคนามีนบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหมือนเราได้พบได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นตัวจริงของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเขามีคุณค่ากับเรามากๆเลยอยากจะสานความสัมพันธ์กับเขาไกลๆด้วยกันหรืออาจจะอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของเรา แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมามันย่ำแย่จนทำให้เราต้องนอนจมกองเลือดไปเลยหรือเปล่านะบางท่านอาจจะพบเจอคนที่เขามีคู่อยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้วกว่าจะรู้ตัวอีกทีเราก็เหมือนย่อยสลายตัวเองไปแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้มีไพ่5ดาบเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณไพ่5ดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกถอดใจนะคะเหมือนคนที่ไม่อยากจะสู้แล้วไม่จะพยายามแล้วบางความสัมพันธ์ที่มีคนค่อนข้างเยอะมีเรา 2-3 คน 4 5 6 7 8 คนเราอาจจะรู้สึกเหมือนสงครามนี้มันใหญ่โตเหลือเกินจนทำให้เราไม่อยากที่จะพยายามสู้หรือพยายามทำอะไรแล้วก็เป็นไปได้ในช่วงเวลานี้นะ มีไพ่5ไม้เท้าเข้ามานะคะบางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขามีเสน่ห์มากๆหรือว่ามีคนเข้าหาเขาค่อนข้างเยอะจนทำให้บางทีเราเองก็หัวหมุนเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวปลอมแล้วเราเป็นตัวสำรองหรือเราเป็นใครในสายตาของเขาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ขอหนึ่งใบให้ อัศวินถือถ้วยดีกว่าอัศวินถือถ้วยคืออะไรเนาะ ขอหนึ่งใบอัศวินถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยคืออะไรเอ่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนในอดีตกับคนปัจจุบันเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่านะคะบางท่านถ้าเป็นคนคนเดียวกันในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะตั้งความหวังกับเขาเอาไว้สูงมากๆเลยก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะไปต่อได้แน่แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาคุยไปคุยมาคบไปคบมาทำไมมันดูเลือนลางขึ้นเรื่อยๆก็เป็นไปได้เนาะหรือถ้าเป็นคนละคนกันบางท่านอาจจะยังรู้สึกเข็ดอยู่ก็ได้นะคะเหมือนเราอาจจะเคยผ่านความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่มาจนในตอนนี้เราเพิ่งจะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นิดนึงอะไรแบบนี้แต่ก็มาเจอกับคนที่เขาทีเล่นทีจริงผลุบผลุบโผล่โผล่จนบางทีอาจจะทำให้เรา รู้สึกไม่ปลอดภัยก็ได้ในช่วงเวลานี้เนาะ ขอหนึ่งใบอัศวินถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยคืออะไรเอ่ย หนึ่งถ้วยบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่ได้สำหรับเป็นไพ่อัศวินถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมเป็นกุมเมถุนเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาเหมือนคนที่เปิดรับคนที่เข้ามาตลอดเวลาหรือเปล่าเหมือนคนที่มีคนเข้าหาตลอดเวลาแล้วเขาก็เหมือนคนที่แบบใครเข้ามาเขาก็สามารถที่จะคุยได้อาจจะไม่ได้จริงจังอะไรมากมายแต่ก็ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่มีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรแบบเนี้ย บางทีบางท่านอาจจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับกันเป็นตัวของเรานั่นแหละที่ มีความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา แต่ว่าเราก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะเราก็เลยเหมือนคนที่แบบทีเล่นทีจริงหันไปหันมายังไม่ได้พยายามใส่เต็มมากมายกับเขาคนนั้นในช่วงเวลานี้ก็ได้เนาะแต่วันมองว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์แบบแรกมากกว่านะคะตัวของเราอาจจะไปรู้สึกดีให้กับใครสักคนหนึ่งแต่ว่าไปเจอคนที่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์เป็นคนที่คุยง่ายเข้ากับคนอื่นได้ง่ายมีคนเข้ามากี่คนก็คุยได้หมดอะไรแบบนี้จนทำให้บางทีเราเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า สำหรับเขาแล้วอะเราคือใครเราอยู่ตำแหน่งไหนหรือว่าเขาสนใจเราเหมือนที่เราให้ความสำคัญกับเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ เป็นไพ่ห้าไม้เท้าที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่บางทีอาจจะมีคนค่อนข้างเยอะนะคะ จนทำให้เราอาจจะมีความขี้หึงขี้หวงมีความระแวงไม่ไว้วางใจก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลังความเป็นไพ่ The Hierophant นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาหรือเกี่ยวกับศาสนาก็ได้เป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างใจดีนะคะมีใครเข้ามาคุยก็คุยได้มีใครเข้ามาอยากจะปรึกษาหาหรือขอความช่วยเหลือก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือได้หมดอะไรแบบนี้เป็นคนที่สงสารเป็นคนค่อนข้างใจดีแล้วก็เปิดซองเข้ามาเป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่น้อยกว่าก็ได้เนาะ หวานมองว่าในช่วงนี้เขาอาจจะมีการคิดวางแผนเกี่ยวกับเส้นทางในอนาคตของเขาเนาะหรือบางทีอาจจะเป็นการวางแผนการเดินทางอยากจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้แต่ว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Hierophant นะคะจะยังเหมือนคนที่แบบอยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริงเหมือนคนที่พยายามจะเดินทางสายกลางไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไรมากมายก็คือ วันนี้ทำอะไรได้ก็ทำอาจจะมีการคิดวางแผนแต่ว่าไม่ได้ปล่อยจิตปล่อยใจล่องลอยอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะเหมือนคนที่ อยู่กับวันนี้มากกว่าที่จะพรุ่งนี้มะรืนนี้ขนาดนั้นนะคะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่6ถ้วยควีนถือถ้วย Justice แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะมีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาในช่วงที่ผ่านมาเขาก็น่าจะพยายามทำตัวชิลๆสบายๆเนาะเหมือนคนที่ทำทีเล่นทีจริงอยากคุยกับใครก็คุยหรือว่าเป็นลักษณะคนที่แบบอยากพูดอยากคุยเหมือนกันหรือว่ารอคอยการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าก็ชิลๆสบายๆนะคะยังไม่ได้พยายามใส่เต็มหรือว่าซีเรียสอะไรมากมายขนาดนั้นในช่วงที่ผ่านมา ทีนี้มีไพ่ Justice เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขาบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายเป็นผู้พิพากษาทนายความก็ได้นะคะแล้วก็เปิดซองขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun บางท่านอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีคนรู้จักค่อนข้างเยอะเนาะ มีไพ่ Justice เข้ามาพร้อมกับไพ่ The Sun หมดมองว่าในช่วงนี้เขาน่าจะมีการคิดชั่งใจพยายามจะหาคำตอบหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาบางทีในช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่พยายามจะปล่อยปล่อยปลงๆอยู่ในที่ของตัวเองก่อนก็ได้ในขณะเดียวกันอาจจะเหมือนคนที่ดูใจดีอัธยาศัยดีแต่ว่าก็ยังมีเส้นกั้นระหว่างตัวเองกับคนอื่นๆอยู่นะคะเป็นไพ่ The Sun ที่บ่งบอกถึงการเว้นช่องว่างความสัมพันธ์เนาะ พฤติกรรมภายนอกอาจจะเหมือนคนที่ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาแต่ว่าลึกๆภายในใจเหมือนมองว่าเขายังมีภาวะปิดกั้นตัวเองอยู่บางทีอาจจะเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าการที่เขาเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนมันอาจจะดีกับตัวเขามากกว่าก็เป็นไปได้ ทีนี้มีไพ่6ถ้วยกับไพ่ควีนถือถ้วยเข้ามาบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ6ถ้วยคือการนึกถึงสิ่งเก่าๆเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรก็แล้วแต่ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงนี้เขาอาจจะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นหรือไม่สิ่งเก่าๆเหล่านั้นอาจจะวนเวียนกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้วันขอหนึ่งใบ6ถ้วยก่อนดีกว่า6ถ้วยคืออะไรเนาะ ขอหนึ่งใบ6ถ้วยค่ะ6ถ้วยคืออะไรเอ่ย9ดาบค่อนข้างเครียดนะคะ ไพ่ที่สองเป็นไพ่ อัศวินถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ หวันมองว่าในช่วงนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งหันหน้ามาหาเขายังมีความรู้สึกที่แล้วก็มากมายให้กับเขาแต่ว่าลึกๆภายในใจอาจจะยังซ่อนความรู้สึกย่ำแย่อยู่นะคะ อาจจะมีความเจ็บปวดจากเรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาทำให้รู้สึกเครียดรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรืออาจจะเป็นตัวของเขาเองก็ได้นะคะยังมีความคิดถึงใครบางคนจนทำให้ในตอนนี้มีคนอื่นเข้ามามีใครเข้ามาก็แล้วแต่คุยได้ไหมคุยได้แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้อยู่ในช่วงของการที่ รู้สึกอยากจะเปิดใจขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ย อาจจะยังมีภาพจำภาพเก่าๆของใครบางคนยังตามมาหลอกอยู่ก็ได้นะคะในช่วงเวลานี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าความรู้สึกมากมายก่ายกองนี้เป็นคุณหรือเปล่านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน เรื่องราวสัปดาห์นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างคุณเนาะขอดูความรู้สึกของคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีมีนลัคนามีนคิดถึง เขารู้สึกอย่างชาวราศีมีนลัคนามีนถ้าขอสี่ใบค่ะ ขอสี่ใบ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะสั่งจอง Baby and Glow มาชมซิก้า Fresh Essence มาซ่อมผิวหน้าของเราให้แข็งแรงมากขึ้นกระจ่างใสมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายหรือผิวแพ้ง่ายก็สามารถกดสั่งจองกันได้แล้วนะคะ ใต้คลิปของเราเนาะจะมีลิงก์แนบเอาไว้นะคะ หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ท้ายคลิปของเราเนาะแล้วก็สั่งจองภายในช่วงนี้ก็จะได้รับส่วนลดทันทีเลย 10%นะคะ จากป้ายของเราที่เขียนเอาไว้ แล้วก็สินค้าจะได้ประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไม่เกินนี้เนาะก็อีกไม่กี่วันแล้วยังไง ถ้าสนใจก็รีบๆกันหน่อยนะคะ ขอดูความรู้สึกของคนนั้นหน่อยค่ะ เขารู้สึกกับชาวราศีมีนลัคนามีนเอ่ยวันมองว่าหลายๆความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งทำความรู้จักกันได้ไม่นานนะคะ แล้วบางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขาดูเหมือนจะ เปิดใจ ดูเหมือนจะให้ความสนใจ แต่ว่าอีกนัยนึงก็อาจจะยังดูเหมือนคนที่ยังมีเส้นกั้นขีดเราอยู่ในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ไพ่ใต้สอบขึ้น Justice นะคะเป็นไพ่ความรู้สึกในใจของเขาเมื่อสักครู่นี้ อัศวินถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ หนึ่งไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์เนาะ The Lovers บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะมีไพ่ The Lovers เข้ามา บนมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาก็ชอบนะคะ ก็รู้สึกดีเหมือนกัน รู้สึกมี passion กับคุณเหมือนกัน แต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเชื่องช้าสักหน่อยเนาะ ถ้าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มมาทำความรู้จักกัน เพิ่งได้พูดได้คุย เพิ่งได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันหวานมองว่า เขาก็รู้สึกมี passion กับคุณ รู้สึกดีกับคุณเหมือนกัน แต่ว่าเขาอาจจะยังมองเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกอยู่ อาจจะยังไม่ได้จริงจังซีเรียสหรือว่ามั่นอกมั่นใจขนาดนั้นว่าความสัมพันธ์นี้จะต้องพัฒนาหรือว่าจะต้องเป็นยังไงต่อไป เพราะว่าเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้ากับไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ คนคนนี้ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังหนักแน่นแล้วก็มั่นคง เขาอาจจะมองว่าคุณสามารถ แต่อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเป็นคุณขนาดนั้นก็เป็นไปได้ในช่วงเวลานี้ เพราะเป็นไพ่ The Lovers เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ในอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เคยคบเคยคุยเคยสานความสัมพันธ์กันมาก่อน วันมองว่าเขาเองก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า บางทีเขาอาจจะรู้สึกกับคุณ แต่เขาก็เหมือนคนที่แบบ อาจจะยังไม่ได้พร้อมหยุด ก็เป็นไปได้ในช่วงเวลานี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาในตอนนี้เหมือนคนที่แบบเขาพยายามจะอยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริงคือ ถ้าวันนี้สบายใจก็เอาแค่วันนี้ไปละกันอาจจะมีการคิดวางแผนอยู่บ้างแต่ว่าเขาจะไม่ได้ปล่อยความคิดของเขาให้ล่องลอยขนาดนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วก็จะดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริงอยู่ดีคือถ้าในวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดีมันก็จะไปเรื่อยๆแต่ว่าให้ตอนนี้มีปัญหามากมายบางทีเขาก็อาจจะเหมือนคนที่แบบละตรงนี้แล้วก็ไปโฟกัสอย่างอื่นแทนมากกว่าก็ได้เนาะ ซึ่งชาวราศีมีนลัคนามีนโดยพื้นฐานจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากเป็นกังวลเก่งอยู่แล้วบางทีเราอาจจะต้องพยายามอย่าไปคิดฟุ้งซ่านมากจนเกินไปนะคะบางท่านในช่วงนี้จะเหมือนคนที่ตีกับตัวเองวุ่นวายเลยบางทีพอเราอ่านเขาไม่ออกเราก็จะคิดไปไกลจินตนาการอันล้ำเลิศของเราบางทีมันอาจจะคิดไปโดยที่สถานการณ์อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่บางทีเราอาจจะคิดไปก่อนจนทำให้สถานการณ์มันแย่ตามความคิดของเราก็ได้นะ เพราะว่าถ้าดูจากหน้าไพ่ของเขาเรามองว่าเขาก็มีความรู้สึกในเชิงชู้สาวกับคุณเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันเป็นไพ่ทั้ง1ไม้เท้าแล้วก็1เหรียญนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายอาจจะต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังหนักแน่นมั่นคง ก็เลยทำให้บางทีอาจจะยังไม่ได้แบบ ยังทำทีเล่นทีจริงอยู่อะไรแบบเนี้ย ทีนี้ไพ่อัศวินถือดาบเข้ามาก็อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดหรือว่าการกระทำของเขาที่บางทีอาจจะยังไม่ได้คิดกลั่นกรองให้ดีซะก่อนเนาะซึ่งคำพูดคำจาในที่นี้บางทีอาจจะเป็นคำพูดคำจาที่ทำให้คุณรู้สึกเกิดความคาดหวังในตัวของเขาขึ้นมาก็ได้ บางท่านถ้าเพิ่งได้พูดได้คุยกันแล้วเขาเหมือนคนที่ดูแบบดูโรแมนติกกับเราจังเลยหรือว่าดูให้ความหวังเราจังเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องหารสองนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะพูดกับเราในวันนี้แต่ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาอาจจะ ลืมไปก็ได้ว่าเขาพูดอะไรออกมาอะไรเงี้ยนึกออกไหม ขอหนึ่งใบให้อัศวินถือดาบค่ะอัศวินถือดาบคืออะไรเอ่ย บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันมองว่าเขาก็มีความคิดถึงนะคะแล้วก็อยากพูดอยากคุยอยากที่จะสัมผัสคุณเหมือนกันนะคะ5ดาบนะคะ6ดาบ มีไพ่อัศวินถือดาบ5ดาบแล้วก็6ดาบเข้ามา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันดูวุ่นวายมากนักนะคะชอบความสบายใจมากกว่า คนนี้ไพ่ The Lovers ค่ะ The Lovers คืออะไรเอ่ย The Sun นะคะเห็นไหม ไพ่ใต้สอบขึ้น5เหรียญนะคะ ถ้าเขาเคยเป็นคนที่ถูกใครสักคนหนึ่งหักอกมาก่อนเจ็บปวดมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์จนทำให้เขารู้สึกเข็ด หวานมองว่าในตอนนี้เขาจะเหมือนคนที่ ไม่ปล่อยใจตัวเองให้ล่องลอยอาจจะมีคิดวางแผนเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่าต้องการแบบไหนอยากได้ยังไงแต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็จะเหมือนคนที่วันต่อวันละกัน ไม่ต้องเพ้อไม่ต้องฝันอะไรมากมายกับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ หวานมองว่าบางทีคำพูดคำจาของเขาในบางครั้งบางคราวมันอาจจะเป็นการพูดหรือว่าการแสดงออกที่ มันยังมีความมาไวไปไวอยู่นะคะยังไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณจะต้องเก็บไปซีเรียสขนาดนั้น ถ้าเป็นคำพูดที่ดีก็อย่าเพิ่งเพ้ออย่าเพิ่งคาดหวังถ้าเป็นคำพูดที่ไม่ดีก็ยังไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรมากมายเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ปากไวพูดอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดนะคะเป็นไพ่อัศวินถือดาบ แล้วก็มีไพ่5ดาบเข้ามาด้วยบางทีอาจจะคือถ้าเป็นคำพูดที่ไม่ดีอาจจะเป็นคำพูดแค่ต้องการเอาชนะณช่วงเวลาหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นคำพูดแบบดิบๆแข็งๆหรืออะไรแบบเนี้ยอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันออกมาจากเขาบางทีมันอาจจะยังไม่ได้ซีเรียสหรือว่า ยังไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเนาะ ยังไม่ได้หอมหวานขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาสื่อสารหรือว่าแสดงออกอะไรกับคุณก็แล้วแต่ก็อย่าเพิ่งไปปล่อยจิตปล่อยใจล่องลอยตามเขาไปยังไม่ต้องไปวิ่งตามความรู้สึกของเขาหรือพฤติกรรมของเขาเนาะ เพราะว่าในส่วนของเขาหวานมองว่าเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะคะเพียงแต่ว่าในตอนนี้เขายังมองเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่แล้วก็อาจจะยังมีการเว้นช่องว่างความสัมพันธ์ด้วยเป็นไพ่เดอะซัน แต่ถ้าคุณกับเขากำลังสานความสัมพันธ์กันอยู่กำลังคบหากันอยู่แล้วก็ เขาเหมือนคนที่โผล่โผล่โผล่เดี๋ยวก็หันมาเดี๋ยวก็หันไปเดี๋ยวก็สนใจเดี๋ยวก็ไม่สนใจบางทีอาจจะเกิดจากการที่เขาเองก็รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกมี passion กับคุณแต่ว่าในช่วงนี้ห่างๆกันไปก่อนน่าจะดีกว่าเพราะว่าบางท่านพอมาเจอกันมาคุยกันแล้วก็มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งมีแต่ปัญหานู่นนี่นั่นบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าการเว้นช่องว่างไปก่อนอาจจะดีกว่าก็ได้อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ก็ได้เนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขาเป็นคนค่อนข้างขี้เบื่อนะคะไม่อยากจะมีปัญหาไม่อยากจะทะเลาะไม่อยากจะพูดอะไรมากมายหรืออาจจะเป็นเขาณช่วงเวลานี้ก็ได้ที่เขาเหมือนคนที่ไม่ค่อยอยากที่จะสนใจเรื่องจุกจิกหยุมหยิมอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้บางทีอะไรสบายใจก็ไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่าก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีการใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีต่อกันคุณก็อย่าเพิ่งไปโกรธหรือว่าแบบ จะเอาเป็นเอาตายให้ได้นะคะในตอนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้เนาะ โอเคทีนี้ดูแนวโน้มดีกว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนและลัคนามีนกับคู่ของเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาจะเป็นยังไงในช่วง นี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ขอ4ใบค่ะขอ4ใบ คือถ้าเป็นตัวของคุณที่แบบมีการตัดพ้อต่อว่าหรือพูดจาประชดประชันเขาในลักษณะของการที่แบบ จะไม่มาแล้วนะจะไม่อยู่แล้วนะคุณอาจจะเจอกับเขาที่แบบแล้วแต่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณอึ้งนะคะชาวราศีมีนและลัคนามีนเพราะฉะนั้นในตอนนี้อย่าเพิ่งไป กดดันหรือว่าไป อะไรกับเขามากมายแล้วกันเนาะ คุยกันแบบสบายๆดีกว่านะคะน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดคือถ้าเขาหันหลังให้กับคุณไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นหรือว่าไปพูดไปคุยกับคนอื่นอาจจะต้อง ค่อยๆใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆดูไปว่ามันเป็นการคุยในเชิงชู้สาวหรือเปล่าหรือบางทีมันอาจจะเป็นการคุยที่แบบคนอื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือไหมหรือว่าเขาเห็นอกเห็นใจแล้วก็เลยพยายามที่จะ ไปแก้ปัญหาตรงนั้นให้กับคนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้บางทีมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องชู้สาวเสมอไปก็ได้เนาะ The Hangman นะคะหลายๆความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังคงค้างคาอยู่นะคะในช่วงเวลานี้ The Tower จ้าโอ้มีไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นมา ในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ต่างฝ่ายต่างเสียความรู้สึกซึ่งกันและกันถ้าเคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงนี้จะยังมีความหลงใจเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่นะคะยังไม่ค่อยสบายใจแต่ว่าถ้ายังไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเนาะว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปราะบางนะคะรากฐานความสัมพันธ์ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ กระทบกระทั่งกันนิดเดียวก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันแย่ไปเลยก็ได้นะ2เหรียญนะคะแล้วความสัมพันธ์เป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่ จริงๆถ้าพยายามประคองสามารถที่จะประคองให้ผ่านพ้นในช่วงนี้ไปได้นะแต่ต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะคะ The Hierophant ไพ่พลังงานหลักของเขา9ดาบค่อนข้างเครียดโอเค ชาวราศีมีนลัคนามีนหนุนมองว่า The Tower แล้วก็2เหรียญน่าจะเป็นคุณนะคะบางท่านอาจจะเหมือนคนที่มีความฮึกเหิมอยู่ในใจตลอดเวลาอย่างที่บอกเราพื้นฐานของเราเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากและเป็นกังวลเก่งอยู่แล้วจินตนาการของเราล้ำเลิศอยู่แล้วเราก็จะคิดแต่ด้านลบๆด้วยบางทีจะทำให้มันบั่นทอนความรู้สึกของตัวเราแล้วก็ลามไปบั่นทอนความสัมพันธ์ของเราด้วยในช่วงนี้อาจจะต้องพยายามระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้มากๆเลยนะคะเพราะว่าบางทีสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแต่ว่าพอเราไป จี้ตรงจุดสำคัญของมันนะมันอาจจะถล่มได้ในช่วงเวลานี้เนาะหรืออาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่มันสามารถที่จะแตกหักได้ตลอดเวลาในช่วงเวลานี้นะคะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งคุณหนุนมองว่าเขาจะเหมือนคนที่พยายามจะปล่อยแล้วก็ปลงเดินทางสายกลางไม่สนใจอะไรมากมายชิลๆสบายๆถ้ามาคุยดีๆก็จะคุยแต่ว่าถ้ามาด้วยปัญหาบางทีอาจจะ ไม่ได้พร้อมจะรับฟัง มีไพ่เก้าดาบเข้ามาด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้อาจจะยังมีภาวะเครียดอยู่นะคะต่างคนต่างเครียดเขาเองก็คงจะเครียดมากๆอยู่เหมือนกันบางทีการเว้นช่องว่างในช่วงนี้อาจจะเป็นคำตอบที่เขารู้สึกว่ามันน่าจะดีที่สุดกับความสัมพันธ์ในตอนนี้ก็เป็นไปได้เนาะไพ่ใต้สองขึ้น The Hangman นะคะสถานการณ์หลายๆอย่างจะยังคงค้างคาอยู่เหมือนคนที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงมาจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาใดๆในช่วงเวลานี้สถานการณ์มันก็เลยแบบยังมีความอึมครึมอยู่นะคะหวานมองว่าน่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของคุณที่เขาเหมือนคนที่แบบปล่อยสถานการณ์ปล่อยให้ปัญหามันค้างคาไปก่อนโดยที่อาจจะทำตัวนิ่งๆทำตัวเฉยๆไม่ได้รับรู้ถึงปัญหาอะไรมากมายและปล่อยให้คุณวิ่งเต้นกระวนกระวายของคุณไปนะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนนึกถึงเขาไว้เนาะ ขอหนึ่งใบให้คนคนนั้นหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีมีนลัคนามีนคิดถึง เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนลัคนามีนไหมคะขอหนึ่งใบค่ะขอหนึ่งใบ 2 ดาบ ไพ่ใต้สอบขึ้น9ไม้เท้านะคะ มีไพ่9ไม้เท้าเข้ามาถ้าเขาเหมือนคนที่มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยค่อนข้างเยอะแล้วคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคบยังสานความสัมพันธ์กันต่อให้มันจะมีความยับเยินย่ำแย่พังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้หรอกค่ะเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนสำคัญอยู่คนที่เข้ามาก็ได้แค่คุยแต่เขาก็ยังมีเส้นกั้นระหว่างคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้อยู่เนาะแต่ที่นี่มีไพ่2ดาวเข้ามาบางทีเขาอาจจะยังมีความสับสนอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะจนอยากจะใช้เวลาในการคิด ว่าเขาควรจะหาทางออกยังไงหรือควรจะทำยังไงบางทีเขาอาจจะอยากเว้นช่องว่าง ตัวเองกับคุณในช่วงนี้ไปก่อนก็เป็นไปได้เพื่อไปคิดทบทวนอะไรบางอย่างของเขา แต่ว่าถ้าคุณกับเขายังไม่เคยสานความสัมพันธ์กันเพิ่งมาทำความรู้จักกันบางทีคุณอาจจะไปเจอคนที่เขากำลังสับสนอะไรบางอย่างอยู่ เขาอาจจะเหมือนคนที่ยังไม่สามารถปล่อยวางตัวเองจากใครบางคนหรือว่าเรื่องราวบางอย่างได้เลยทำให้บางทีเขาก็เหมือนคนที่แบบเวลาที่คุณส่งอะไรมาเขาก็จะเหมือนคนที่ยังไม่ได้สนใจอะไรมากมายขนาดนั้นพฤติกรรมของเขาเหมือนคนที่แบบ วันไหนอยากคุยก็มาคุยวันไหนไม่อยากคุยเขาก็หายไปเลยอยู่ในที่ของเขาอาจจะไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นเลยก็แล้วแต่แล้วบางท่านอาจจะไปเจอคนที่เขาค่อนข้างเนื้อหอมและมีเสน่ห์มากๆมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับเขาค่อนข้างเยอะ เลยทำให้บางทีถ้าเราไปวิ่งตามความรู้สึกของเขาจะทำให้เราเหนื่อยมากๆนะคะชาวราศีมีนและลัคนามีน โอเคค่ะชาวราศีมีนและลัคนามีนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เนาะความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคบยังสานความสัมพันธ์กันอยู่หรือว่าเคยคบเคยสานความสัมพันธ์กันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหวานมองว่าเขาก็ยังซีเรียสอยู่นะคะยังรู้สึกอยู่เพียงแต่ว่าพฤติกรรมของเขาในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่แบบอยากจะ ถอยห่างออกไปจากความยุ่งเหยิงความยากลำบากเพราะบางท่านเวลาที่อยู่ใกล้กันก็อาจจะมีปัญหากันบ่อยๆหรือมันไม่ค่อยโรแมนติกเท่าเดิมไม่ค่อยสบายใจเท่าเดิม เขาในตอนนี้ก็เลยเหมือนคนที่แบบอยากจะมองหาความสบายใจบางทีอาจจะเว้นช่องว่างกับคุณแล้วก็ลองไปพูดไปคุยกับคนอื่นบ้างคือมันอาจจะไม่ได้เป็นการคุยในเชิงชู้สาวเสมอไปก็ได้เนาะบางทีอาจจะแค่ไปทำความรู้จักหา connection นู่นนี่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคือหวานมองว่าเขายังเหมือนคนที่เว้นช่องว่างกับคนที่เข้ามาอยู่ยังไม่ได้แบบโอ้โหพร้อมที่จะ ไปด้วยกันขนาดนั้น ก็ยังมีความจริงจังกับคุณอยู่นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนแต่ว่าคำพูดคำจาของคุณในบางครั้งบางคราวในช่วงนี้มันอาจจะทำให้เขาเหมือนต้องหักดิบคุณไปก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นจะพูดจะคุยอะไรก็ใจเย็นๆแล้วกันเนาะแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยคบหรือสานความสัมพันธ์กันก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรกับเขามากมายไม่ว่าเขาจะให้ความหวังหรือเขาจะพูดไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ สบายๆไปก่อนละกันเพราะว่าถ้าดูจากหน้าไพ่ของเขาเขายังมองความสัมพันธ์ในอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกอยู่บางทีภายในใจของเขาอาจจะยังยึดติดตัวเองอยู่กับใครบางคนหรือว่าอะไรบางอย่างแล้วก็ยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้จนทำให้ในตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะ ให้คุณขยับเข้ามาใกล้ชิดเขามากนัก หรือว่าโฟกัสมาแค่ที่คุณคนเดียวขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็สบายๆไปก่อนแล้วกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ โอเคค่ะชาวราศีมีนลัคนามีเรื่องราวสอบกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วเพื่อนคนไหนสนใจอยากให้สั่งจอง Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence ในล็อตที่ 2 ของเราก็สามารถกดสั่งจองกันได้ใต้คลิปของเราจะมีลิงก์แนบเอาไว้นะคะ หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ท้ายคลิปของเราเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ สั่งจองในช่วงนี้ก็จะได้รับส่วนลดทันทีเลย 10% ยังไงก็รีบๆกันหน่อยเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย
Slowly kisses passing by the river.
น้ำตบสูตรอ่อนโยน ซึ่งเนื้อผลิตภัณฑ์จะมีความบางเบา แต่ว่าอุดมไปด้วยสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวหน้าเนาะวิธีการใช้ก็หมุนวนให้ทั่วใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ตบเบาๆให้ทั่วหน้าเลย เนื้อผลิตภัณฑ์จะซึมเข้าผิวหน้าใช้เป็นประจำเช้าและเย็นนะคะ จะช่วยผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น กระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นด้วย อันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้นะคะ เห็นไหมว่าหลังใช้แล้วผิวที่ลงผลิตภัณฑ์ไปแล้วจะมีความวิบวับจะมีความฉ่ำน้ำอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งท้ายคลิปของเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนของ Nineteen Tarot 19 ด้วย ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อออนไลน์ได้ตามลิงก์ข้างล่างที่หวานแนบเอาไว้นะคะ หรือว่าดูโปรโมชั่นท้ายคลิปก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้นะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence นะคะ เป็นน้ำตบสูตรอ่อนโยนที่ถูกวิจัยขึ้นมาเพื่อช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวที่ขึ้นง่ายมากๆ รอยดำ รอยแดง หรือว่าผิวหน้าแห้งแล้งขาดความชุ่มชื้น ไม่ค่อยมีความกระจ่างใสสักเท่าไหร่ เหมือนนอนน้อยแล้วก็ผิวค่อนข้างโทรมอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ลองผลิตภัณฑ์ Baby and Glow สูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่า Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence มีสารสกัดมากมายที่จะช่วยให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น อาทิเช่น สารสกัดเห็ดหลินจือและสารสกัดซิลิก้าที่ได้จากใบบัวบกเกาหลี ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำก็จะลายดูจางลงด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น castor oil แล้วก็ grape seed oil นะคะ อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัววิตามินอ e ธรรมชาติ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูเต่งตึง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มมากขึ้นด้วยนะ และอีกหนึ่งตัวสำคัญที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือวิตามิน B3 นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูขาวกระจ่างใสมากขึ้น จุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ก็จะแลดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปราศจากสารเติมแต่งสีพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางสามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวเองนะก็ได้ใช้มาแล้ว ทดลองมากับตัวเองแล้วเช่นกัน ก่อนหน้าที่หวานจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หวานเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ สิวเกิดขึ้นง่ายมากๆ คือสิวแทบจะทุกสิวบนโลกใบนี้เคยบังเกิดมาบนหน้าหวานแทบจะหมดแล้ว ทั้งสิวอุดตัน สิวแพ้ สิวผื่น สิวผด สิวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันจะสามารถเกิดได้ก็เคยผ่านมาหมดแล้ว คือหวานเป็นคนที่ผิวหน้ามัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาในการบำรุงผิวสักเท่าไหร่ เพื่อนๆที่ติดตามหวานมาก็น่าจะทราบนะคะว่าเป็นคนที่นอนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้แบบ มีเวลาพักผ่อนมากนักอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ผิวของเราค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็บอบบาง แต่ว่าพอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าของหวานมีความแข็งแรงมากขึ้น พอผิวหน้าของเราแข็งแรงมากขึ้น เราก็สามารถที่จะไปบำรุงผิวหน้าของเราในขั้นตอนต่อๆไปของเราได้ง่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นพอผิวหน้าของเราอ่อนแอจะไปบำรุงอันนั้นบำรุงอันนี้มันก็เหมือนจะแบบใช้อันนั้นก็แพ้อันนี้ก็พังคือมันก็ยิ่งแย่ไปเลยนะคะ
โปรโมชั่นของเราตอนนี้จะเป็นการส่งฟรีทั่วไทยทุกรายการทุกออเดอร์เลยนะคะ สั่ง 1 ขวดก็ส่งฟรีนะจ๊ะ ซึ่งนอกจากส่งฟรีแล้วทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาก็จะได้รับของแถมจากเราด้วยนะคะ สั่ง 1 ขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาแบบนี้ไปเลย 1 ชิ้นนะคะ สั่งซื้อ 2 ขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาแบบนี้ไปพร้อมๆกับถุงผ้าไซส์มินิแบบนี้ไปใช้ระหว่างวันได้เลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์หรือว่าของกระจุกกระจิกที่จำเป็นของเราระหว่างวันได้เลยเนาะ และราคาโปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะ จะเป็น 1 ขวด 590 บาท ส่งฟรีทุกรายการเนาะแล้วก็ 2 ขวดจะอยู่ที่ 1,100 บาทนะคะ 3 ขวดจะอยู่ที่ 1,690 บาท ซึ่งถ้าสั่ง 3 ขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์ไปเลย 3 ชิ้นนะคะ พร้อมกับถุงผ้าของเราอีก 1 ใบเนาะ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ IG Baby and Glow หรือว่า Line @baby and glow หรือว่า Facebook Fanpage Baby and Glow ได้เลยนะคะ
Baby and Glow ผิวแข็งแรงกระจ่างใสสร้างเองได้ค่ะ